วันพฤหัสวันนี้ใครเป็นนักค้านักขายนักลงทุน นะคะจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะจะได้เงินนะคะจากการเจรจาจากการลงทุนนะคะ มีหุ้นส่วนหรือจะได้เงินจากโชคลาภแบบฟุกๆนะคะใครเล่นหุ้น นะคะหรือว่านักค้านักขายนักลงทุนวันนี้จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำ แต่สุขภาพของคนวัน พฤหัสวันนี้ถ้าคุณเจ็บป่วยคุณจะหายนะ ใครนอนมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน นะคะจะหายแล้วนะคะ สุขภาพจะดีขึ้นแน่นอนนะคะ ส่วนการเงินนะคะได้มาจ่ายไป ได้มาจ่ายไป มีรายจ่ายแต่ยังไงยังคล่องตัวอยู่นะคะเรื่องความรัก คนรักอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายนะคะถ้าคนโสดมีโอกาสได้เจอคนที่อกหักบ้านแตก หรือมีดวง บอกเลิกบอกลาแยกย้ายนะคะ อ่ะวันนี้ ถ้าใครมีปัญหากับเหงือกปวดท้องปวดหลังปวดเอวนะคะ จะหายแล้วนะคะจะก้าวผ่านเคราะห์นะคะใครมีเคราะห์มีทุกข์มีโศกจะก้าวผ่าน มีดวงจะได้ไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยมีดวงจะได้เดินทางไกลมีดวงจะได้ไปงานขาวดำ นะ อ่ะทำบุญเสริมดวงนะคะวันนี้ทำบุญกับผ้าห่อศพลงศพนะคะใครชอบเสี่ยงมีโชคนะคะ เลขหน้าไพ่สามหนึ่งสี่ สามหนึ่งสี่นะคะเลขหน้าไพ่ของคุณนะมีดวงจะมีโชคนะคะแบบฟุกๆด้วยสีเสริมดวงช่วงนี้ให้ใส่ ส้ม ใส่เหลือง นะคะ อ่ะอย่าเอาแต่ใจอย่าดื้อนะคะคนวันพฤหัสวันนี้นะคะ มีดวงนัดกับคุณหมอฟันหมอเหงือกปวดท้องก็รีบไปซะจะหายแล้วนะคะอ่า โชคลาภมีการงานมีดวงยกย้ายมีดวงเปลี่ยนงานเปลี่ยนสายงานนะคะ อ่าความรักถ้ามีปัญหากันมาก่อนหน้านี้มีโอกาสสิ้นสุด มีเป้าหมายใหม่ นะคะ ถ้าคนที่มีคู่แล้วคู่ครองคนรักอาจจะเจ็บป่วยนะคะอ่าวันนี้วันพฤหัสมีดวงการเปลี่ยนแปลง เยอะมากนะคะ นะคะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วไปทิศทางที่ดีนะคะถือว่าเป็นการสิ้นสุดนะคะสิ้นสุดปัญหา นะคะสิ่งดีๆมาแทนอ่ะขอให้คุณโชคดี นะคะใครคิดจะเดินทางคิดจะเดินทางไกลมีเกณฑ์เดินทางไกลค่ะวันนี้วันพฤหัส โชคดีค่ะ ใครเจ็บป่วยขอให้หายนะคะมีดวงจะได้นอน หรือพักสองสามวันนะถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะ โอเคจ้ะแต่ยังไงจะโชคดีเรื่องการเงิน มีดวงได้เงิน นะคะนักลงทุนนักเจรจา นะคะจะโชคดีค่ะหรือจะได้โชค นะคะแบบฟุกๆด้วยโชคดีนะ